สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูลาบหมูเด้อจ้ะ พอดีผักหลาย นึกอยากกินลาบหมูจ้ะ ผักกินกับมีหลายหลายช่วงนี้ก็เลยจัดเลยจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงและส่วนผสมมีอิหยังแหน่เด้อจ้า อย่างแรก อันนี้คือหมูสับเด้อจ้ะ หมูสับที่รวนแล้วสุกแล้วจ้ะ ปริมาณก็ตามต้องการคือเก่า นี่หนังหมู หั่นน้อยหั่นใหญ่ก็แล้วแต่เฮามักเด้อจ้ะ อันนี้ข่อยหั่นใหญ่โดยเฉพาะสำหรับใส่ลาบหมูเด้อจ้ะ เครื่องปรุงก็มีนี่ อันนี้ข้าวคั่ว ชูรส พริกป่น น้ำปลา แล้วก็เกลือ อันนี้หอมแดง หอมแขกจ้ะ แล้วก็กระเทียม มะนาว อันนี้ผักใส่ลาบ เป็นใบผักชีใบเลื่อยกับสะระแหน่ มีแค่สองอย่างจ้ะ ต้นหอมก็บ่มี ผักชีจีนก็บ่มี ก็เลยใส่แค่สองอย่างจ้ะ สองอย่างก็แซ่บคือเก่า อันนี้ผักกินกับลาบ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าผักกินกับลาบมีหยังแหน่ มะเขือกรอบ เขือกรอบสดๆจากต้นเลย อันนี้พริกแดงที่แช่แข็งไว้ โหระพา มะระขี้นก นี่ผักชีใบเลื่อยจ้ะ ฝั่งนี้ก็โหระพาอีกแล้ว อันนี้ยอดกอก ยอดกอกป่าที่ปลูกเองจ้ะ กินกับลาบแซ่บถืกกันปานหยัง ผักแพว สะระแหน่ สะระแหน่ข่อยแซมดอกเด้จ้ะ เพราะว่าข่อยสิลองไว้ดอก ข่อยอยากรู้ว่าสะระแหน่มันมีเม็ดบ่ ข่อยก็เลยปล่อยให้นางออกดอกจ้ะ นี่ใบบัวบกข่อย ใบบัวบกข่อยงามงามจ้ะ ตอนนี้หลายคัก อ่อนๆเลยจ้ะนี่ กินกับลาบ ผักกินกับลาบมีแต่แนวแซ่บๆจ้ะ พุ้นน่ะ ถาดบักใหญ่เลย กินคนเดียวถาดบักเอฟเลยพุ้นน่ะ ผักข่อย เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้า ใส่เครื่องลงไปเลยจ้ะนี่ พริกป่นข่อยใกล้สิเบิดแล้วตัวนี่ ใกล้จะได้คั่วแล้วนี่ คั่วแล้วก็บดเอาเด้ บ่ได้ตำเด้ ดูอยู่ไอ้ก้นๆดู บดบ่ละเอียด ความเผ็ดเราใส่ตามต้องการเด้อจ้ะ มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็ใส่ลงไปเลย ชูรส ขาดบ่ได้จ้ะ ฉุนพริก <coughs> พริกกินเข้าจมูก น้ำบักนาวจ้ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลย เปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลายก็ใส่จ้ะกาเบิ่งเอาเองเด้อแล้วแต่คนมักเนาะจ้ะเนาะ เช็ดมือเช็ดมือน้ำบักนาวเปียก ข้าวคั่ว ใส่ลงไปเลยหอมๆ ใส่เกลือจักหน่อย เฮ็ดง่ายๆจ้ะ เมนูบ้านๆของเราเฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะเด้อ ใส่น้ำปลาลงไป ต้องเติมทีหลังได้ คนคนคน เราก็ซิมมันตามที่เรามักเลยจ้ะรสชาติ ใส่พริกจั่งไงหลายมันคือขาวอยู่นี่ สีขาวๆอยู่ เดี๋ยวข้อยสิใส่ถุงมือพิเศษคน ดูถุงมือข่อย ข่อยบ่อยากใส่ถุงมือยางหมู่นั้นข่อยใส่อันถุงยางนี่จ้ะยำเอาเลยนี่ ยำให้เครื่องเข้ากันจักแป๊บก่อน ถุงมือพิเศษเด่นเขาเอิ้นถุงมือพิเศษ ให้เครื่องเข้ากันจ้ะ แค่อันคลุกเครื่องเข้ากัน ซิมเบิ่งรสชาติก่อนเด้อ ถุงมือวางก่อน ใส่บักนาวเพิ่มหน่อยนึง รสชาติอย่างอื่นพอดีเลยจ้ะ ใส่มะนาว ใส่ทัพพีเอาบัดเท่านี้ แล้วก็ใส่ไอ้ กระเทียม กระเทียมกับหอมแดง หอมแดงอันบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อ ใส่หลายๆก็แซ่บเขาว่าเวลากินลาบแหมแซ่บดีเด้จ้ะ ถ้าเขามักแบบมันน้ำคลุกคลิก จักหน่อยตอนเขาคั่วเขาก็ใส่อัน น้ำเพิ่มเอาด้วยจ้ะ สีขาวแต่ว่าออกเผ็ดๆอยู่เด้พริก นี่ ของแซ่บอยู่หม่องนี้จ้ะเนี่ย ถ้าบ่มีนี่บ่แซ่บเลยแหละนี่ หนังหมูนี่แซ่บอยู่หม่องนี้ละ เอาคืออันเทบอกแล้วนะ ใส่ถุงมืออีกก่อน หอมหอม หอมข้าวคั่ว ตอนเฮ็ดอันคือจังสิน้อยเดียวเนาะจ้ะ พอไอ้ใส่เครื่องลงไปแล้วก็ใส่หนังลงไปแล้ว เพิ่มขึ้นมาเด้อบัดทีนี้ หนังหมูเพราะว่าลวก แช่แข็งไว้หนังหมูเอามาลวกใหม่บัดทีนี้พอเย็นแล้วนางก็ติดถ้วยเลยต้องใส่ถุงมือจ้ะ แล้วก็ใส่ ผักลงไปเลยจ้ะเสียดายว่ามีต้นหอมเนาะ ต้นหอมกับผักชีแต่ว่าก็แซ่บคือเก่าแหละเนาะ หอมหอมสะระแหน่พันเนี่ย ถุงมือขาด สะระแหน่พันนี่ก็ไป ผักชีใบเลื่อยอย่างหอมเลยจ้ะ ซิมเบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้วเด้แซ่บแล้ว ต้องรสจัดๆเฮ็ดลาบ รสจัดๆจังสิแซ่บจ้ะ หอมมากเสียดายบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้ แต่ว่าข้าวเจ้าก็แซ่บคือกัน เข้ากันดีแล้วล่ะนี่ ถอดถุงมือก่อนจ้ะถุงมือขาด แค่นี้ก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเลยป่ะที่นี่จัดใส่จานที่สวย ใส่ถาดจ้ะใส่ถาดจะได้กินกับผัก นี่จ้ะ จัดแล้วเรียบร้อย ตักใส่ถ้วย ล้อมรอบด้วยผักสารพัดผักกินกับ แล้วก็มีพริกเนี่ยพริกแดงด้วยกันสิกินปันใดจะเผ็ดเผ็ดจ้ะแต่ว่ารสชาติพอดีเลยเด้มันก็ออกเผ็ดอยู่แต่ว่าอันสีขาวพริกป่นข่อยสีบ่ค่อยแดงเนี่ย ถ้ามักเผ็ดคักก็จะกินอันนี้ ลูกโดดกินกับอีก ส่ำนี้แซ่บเลยจ้ะพุ่นน่ะ ผักหลายแบบนี้กินลาบแซ่บยังวะมีแต่แนวแซ่บๆ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า